รีวิว tanzu นะครับ อันนี้เป็นสว่านขนาด ถ้าจำไม่ผิดเป็น แปดสิบนิวตันเมตรนะครับ เราจะมา ลองดูว่า ด้วยดอก สามหุนนะครับ จะมีแรงแบบไหนนะครับ อันนี้ก็คือ เสียบแบต แบตจีนทั่วไปให้ดูนะครับ สามารถเสียบได้นะครับ ร่องแบตเป็นแบบ ลักษณะของ มากิต้านะครับ เมื่อกี้วัดไฟได้ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ โวลต์ เท่าเท่ากับตัวของจีนนะครับ ในกล่องก็จะแถม เครื่องชาร์จนะครับ อันนี้ตัวนี้ที่สั่งมานี่เป็นสิบ ตัวสิบเซลล์นะครับ ในกล่องก็จะมีน็อตสกรู เป็นทั้ง ลูกบล็อกน่าจะประมาณ เบอร์ถึงเบอร์สิบสองครับ เล็กสุดยัน ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเล็กกว่าเบอร์เบอร์หก นะครับ แล้วก็มีชุดเกลียว ชุดขันประแจนะครับ อันนี้เป็นต่อหัวบล็อก ส่วนนี้ก็เป็นไขควงทั่วไปนะครับ แล้วก็มี ตัวนี้ เขาเรียกว่า พวกเจาะ เจาะอ่าอะไรครับ เจาะเจาะซีเมนต์นะครับ ครับ แล้วก็คู่มือ คู่มือข้างในเป็น ภาษาอังกฤษ นะครับ ตามนี้ ครับ อันนี้ได้มาในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาท ครับผม เดี๋ยวเรามาลองกัน นี่ครับความยาวนะครับ ของสว่าน ตัวนี้ประมาณ เกือบแปดนิ้วนะครับ แปดนิ้ว เราก็ตั้งหัวมาที่ อ่า เป็นตัวสว่านนะครับเราวันนี้เรามาลองลองสว่านให้ดูแบบ จังๆเลยครับ เราไม่ลองโหมดอื่นนะครับโหมดอื่นยังไงก็ผ่าน <laughs> ก็ถือถือว่าค่อนข้างแรงเรามาลองสว่านดีกว่า นะครับ เราปรับเป็น อันนี้คือเบอร์สองนะครับ เดี๋ยวเราจะหมุนไปเบอร์หนึ่งก่อน อันนี้คือ หมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขหนึ่งอ่าเดี๋ยวเราเราเรามาดูซิว่ามันจะหมุนเร็วแค่ไหน อ่านะครับ อ่า ต่อไปหมายเลขสองนะครับ ดันไปข้างหน้า อ่า ถ้ามันไม่สุดอย่างนี้ครับ ให้เรากดทีหนึ่งเบาๆ แล้วค่อยดันอีกทีหนึ่ง ให้เพื่อให้เกียร์มันเข้าร่องนะครับ มัน ตัวเกียร์ไม่สามารถที่จะเข้าได้ทันทีครับ ต้อง มีการแตะสวิตช์นิดหนึ่งนะครับ ทีนี้อ่า เรามาที่เบอร์สองบ้างครับอ่าขึ้นหมายเลขหมายเลขสอง นะครับ เร็วกว่าครับ เร็วกว่าให้เห็น อ่า ต่อไปเรามาเจาะไม้นะครับ ดูว่า จะจะขอใช้เบอร์สองแล้วกันนะครับ เพราะว่าเบอร์หนึ่งน่าจะเจาะ ช้ามากนะครับ เบอร์สองก็โอเคแล้ว เร็วดี ปลายดอกสว่านก็ไม่ค่อยคมมากครับ ใช้งานมาแล้ว เราก็ถือว่านี่แหละครับ ยิ่งไม่คมยิ่งจะได้รู้ว่าเครื่องเรานี้ จะมีประสิทธิภาพขนาดไหนนะครับ อันนี้เราก็ลองที่ เบอร์สองนะครับ เรามาลองดู เจาะไม้ นะครับ นี่ครับ เจาะไม้ที่หนาประมาณ หกถึงเจ็ด นิ้วนะครับ เดี๋ยวเริ่มมาเลย ตอนที่เจาะครับก็พยายามหยุดเครื่องครับเพราะว่าดึงเนื้อไม้ออกมา ปาก ปากจับดอกสว่านถือว่าแน่นโอเคนะครับ เข้าไปครับโอ้โหแล้วก็ ตอนเจาะก็เจาะสักพักแล้วก็พยายามเอาเศษออกด้วยนะครับเพราะว่า จะทำให้เจาะง่ายขึ้น อืม โอเคครับ ทะลุเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เจาะไม้นะครับเรามาสัมผัสเครื่องดูก็ ค่อนข้างอุ่นๆนะครับก็ไม่ถึงกับร้อนมากนะครับอาจเพราะว่าอาจจะเจาะมาครั้งสองครั้งนะครับ แบตที่ให้มาก็ ตอนแรกก็เครื่องเครื่องก็ไม่หนักมากนะครับพอใส่แบตเข้าไปโอ้โห <laughs> หนักหนักเกือบ สองเท่าจากเดิมนะครับโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับปากจับนี่ถือว่า แน่นใช้ได้เลย ไม่มีกระดิกให้เห็นนะครับ แต่เจาะเหล็กก็ยังไม่รู้นะครับแต่ว่าเจาะเหล็กได้ไหมได้ชัวร์ๆครับ แรงขนาดนี้ ความแรงถือว่าผ่านเลย ถือว่าไม่ธรรมดานะครับในราคานี้ครับ ตัวสว่านเปล่า แปดร้อย เกือบ เก้าร้อย นะครับ งานเป็นยังไงใช่ไหมครับ งานครับ ลักษณะงานก็ ก็ถือว่าเป็นงานจีนนะครับ มีนี่ ความเก็บละเอียดเรียบร้อยก็ค่อนข้างน้อยนะครับ เปรียบเทียบกับผมเคยใช้ของ ยี่ห้อญี่ปุ่นนะครับ ดังๆ ก็คือว่าการเก็บงานนี้ค่อนข้างที่จะ เห็นได้ชัดว่า ยังไม่ยังไม่ละเอียดเท่าที่ควรนะครับ แต่ก็ถือว่า โอเคเลยครับนี่อันนี้คือแสดงสถานะแบตนะครับ ตอนนี้ยังเต็มอยู่ สามขีด เวลากดปุ๊บมันจะมีแสงขึ้นมานะครับ แล้วก็มีไฟด้วย ถ้าใครที่ไม่ได้ ซีเรียสเรื่องอ การประกอบที่ปราณีตสวยงามเน้นใช้งานเป็นหลักนะครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดี เพราะว่า ราคาไม่แพงแถมก็ ตัวแบตนี้ ถ้าเสียนี้สามารถซื้อได้ทั่วไปเลยครับก้อนละ แล้วแต่ความจุนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก้อนเล็กนะอ่าอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าห้าเซลล์ มันมีแถวเดียวห้าเซลล์ข้างล่าง นะครับ น่าจะน่าจะประมาณสองร้อยนี่ครับ ของจีนตอนนี้ครับ ส่วนตัวนี้ก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย นะครับ สิบเซลล์ ก็ ถือว่า เหมาะกับ ผู้ที่ยังเริ่มต้นใช้งานนะครับ ไม่ได้เป็นช่างจริงๆจังๆเท่าไหร่ ไม่ได้ใช้งานหนักมาก นานๆใช้ทีก็ แนะนำเลยครับ ตัวนี้ Tanzu